อุปกรณ์อุปกรณ์นะครับ มีกล้อง iPhone ตัวหนึ่งแล้วก็ด้ามจับธรรมดาครับ อันนี้ซื้อที่ไหนก็ได้ Lazada แล้วก็สาย ถ้าเป็น iPhone มันต้องมีตัวแปลงนะ แล้วก็สายครับ สายของนี่ ตัวไมค์ไมค์ wireless ครับ wireless เสียบเข้านี่ปุ๊บแล้วก็มีตัวสัญญาณตัวนี้ ตัวนี้ อ่า โอเค นี่ เดี๋ยวเราไปทำคลิปกันได้ละ แค่นี้ทำคลิปได้ละเปิดกล้องนะครับ อ่าเป็นโหมดวิดีโอ ไป นี่ ไป
ถ้าเป็นวัยรุ่นนะครับ ผมอยากป้ายยาแต้มๆไปเลยเป็น เอ็ม จี ห้า
เอ็ม จี ห้าอ๋อ
เป็นตัวนี้เลย เอ็ม จี ห้า
เอ็ม จีห้า
แต้มๆยาไปเลย
อ๋อ
ใช่ครับ
ไหนลอง present หน่อยครับพี่
ได้ครับได้เลย มาดูที่หน้าจอก่อนเลยครับ
อ๋อ
หน้าจอ แค่หน้าจอก็กินขาดแล้วครับในราคานี้
เออสวยจัง เออเออเออ ราคาเท่าไหร่นะตัวนี้
หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันครับ
หกเก้าโอ้ ราคาดี
ใช่ เดี๋ยวผมลองปิดประตู
ได้ได้ได้ ตัวนี้ประหยัดเหมือนกันไหม ประหยัดไหม
ตัวนี้ไปประหยัดเหมือนกันครับในเพราะว่าเราเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ไม่มีเทอร์โบ
เครื่องเล็ก อ่า
แต่หลายคนจะบอกว่ามันออกตัวช้า
เออ
ผมว่ามันออกตัวช้าดีครับ เพราะเราค่อยๆไป พอมันสักสี่สิบห้าสิบแล้วเราก็เหยียบ
เราเป็นอารมณ์แบบตีนปลาย
ใช่ตีนปลายถูกต้องครับ
อ๋อ
เป็นอารมณ์ตีนปลายเลย
อ๋อ มีตัวไหน present อีก ตรงไหนที่มันน่า present อีก
ก็จะเป็นถ้า
จอ
ถ้าถ้าจะเป็นจอนะครับ
ประหยัด
ประหยัดใช่
ขับดี แต่กว้างมากเลยนะข้างในอ่ะ
ด้านในกว้างครับ ตัวที่อยาก present เลยจะเป็นหน้าจอ
ครับ ฮะ
ต้องรอปิดประตูครับ
อ่าปิดประตูอ่ะ
อ่าปุ๊บจะเป็นระดับน้ำเหมือนของตัวรถ อ่า จะเป็นระดับน้ำ
นี่น้ำน้ำน้ำ
ถ้าเราโค้งซ้ายแรงๆเนี่ย
อ่า
จุดแดงจะขยับมาถึงตรงนี้
อ๋อ
ขยับมาเรื่อยๆ ยิ่งหนักเท่าไหร่ก็ยิ่งมา มันเป็นการวัดวัดว่าเออรถจะถึงอาการของมันแล้วนะ
อ่าอ่าอ่า
อยู่ที่เท่านี้คุณควรพิจารณาการขับขี่ของคุณได้แล้ว
อ๋อ
ใช่ครับ แรง G เนี่ยมันจะขยับมา
อ๋อ มันเช็คได้
ถ้ามาถึงถ้ามาถึงสีแดงคือล้อมันจะเอียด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 
อ๋อ มันเช็คได้ว่า เอ้ย รถมันอยู่ในระดับไหนอะไรยังไงใช่ไหมอ๋อ
ใช่ ส่วน จะมีหลายอย่างมากครับ
ตัวนี้สุดยอด
วัดแจ้งทุกอย่าง แบตเตอรี่ระยะทางเท่าไหร่แจ้งหมดเลย
อ๋อ
เรามีหน้าที่ขี่
ขี่อย่างเดียว
อันนี้กราฟกราฟการใช้เครื่อง
อ่าอ่า
เหมือนเราไปจูน อี ซี ยู อย่างนั้นเลย มันจะขึ้นปื๊
อ๋อ
ดลงปื๊ดลง
เออเออ
กรณีนี้นะครับ มีหน้าที่ขี่ถึงเวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
อ่า
เขาจะแจ้งขึ้นมาเลยว่าเรามี service อะไรบ้างที่ต้องทำ
อ่า อ่า อ่า
Piston service
อ๋อ
นี่ครับ เรามีหน้าที่ขี่เลย
ขี่อย่างเดียว
เดี๋ยวเขาจะถึงเวลาใกล้ถึงหมื่นโลเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะแจ้งขึ้นมาในหน้าจอว่าเออคุณต้องเตรียมตัวเข้าไป
ทำอะไรบ้างอ๋อต้องเข้า service อะไรยังไง
maintenance แล้วถูกต้องครับ ใช่และสามารถโทรนัดได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรถฉุกเฉิน mobile
อ๋อ
เรามีให้
อ๋ออ๋อ
น้ำมันหมดคุณโทรเลย
โทรเลย
เราไปเติมให้คุณ ห้า ลิตรฟรี หนึ่ง ปี ปีละ หนึ่ง ครั้งเท่านั้น
อ๋อ
เพราะว่าถ้าให้มากกว่านี้เดี๋ยวทุกคนจะตั้งใจน้ำมันหมด
อ๋อโปรมันคือยังไงตัวนี้โปรมันอะ
โปรตอนนี้นะครับ มีหลายแบบเลยเท่าที่ลูกค้าต้องการ เพราะทุกคนมีความต้องการไม่เท่ากัน
ครับ อ่าอ่า
บางคนมีเงินเยอะก็ดาวเยอะไป ดอกเบี้ยก็ตามนั้น
อ่าอ่าอ่า
บางคนมาโปรฟรีดาวน์รับรถที่ สามหมื่น สองหมื่น ได้หมดเลยแต่ว่าถ้าฟรีดาวน์ไปก็ได้ของแถมเป็น
อ๋อ
standard ไป
ตัวนี้กี่โลลิตรนะพี่ประมาณ
ตก อันนี้ค่าเฉลี่ย ranking มันร้อยกิโลหก
ค่าเฉลี่ย
หก หกลิตร ก็จะตกอยู่ที่ประมาณสิบห้าป่ะครับ
อ่าอ่า ประมาณสิบห้าสิบห้าสิบห้าสิบหกก็ประหยัดอยู่
ประมาณนั้นใช่
หกแสนกว่าบาทคุ้มคุ้ม
ก็ หกแสนกว่าบาทเบาะไฟฟ้า มาแต่
ตรงนี้ไฟฟ้าด้วยป่ะ
เฉพาะผู้ผู้ผู้ขับขี่
อ๋อโอเคผู้ขับนะครับอ๋อข้างหลังเป็นไงข้างหลังนั่งสบายไหมครับ ข้างหลังสบายหัวติดไหมโอ้มีซันรูฟด้วยนี่หว่า
แล้วก็จะมีนี่ครับ มีซันรูฟใช่ครับ มีนี่ครับ เป็นเบรกมือไฟฟ้า
เบรกไฟฟ้า
ปลดล็อกเบรกมือไฟฟ้า แต่ตอนนี้เขาเซ็ตระบบไม่ให้ไม่ให้ปลดล็อก ใช่ จะเป็น
อ๋อ
auto hold ด้วย
อันนี้เปิดยังไงเอ่ย
ดึงขึ้นเลยครับ
อ๋ออุ้ยโอ้ใหญ่ว่ะ
สวยๆครับ
สวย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 เอ้ยแต่ข้างในมันเป็นแดงแบบนี้เหรอทุกอันเลยปะ
ถ้าเป็นตัวท็อป
ต้องตัวท็อปใช่ปะเฮ้ยผมชอบสีแดงว่ะ
ใช่ครับ
ข้างในดูสปอร์ต
เออเออไอคือหกแสนกว่านี่คือตัวท็อปใช่ป่ะที่บอกเมื่อกี้
สปอร์ตพรีเมียมมาก ใช่ครับหกแสน
โอ้ยแม่ง เฮ้ยมันมันหรูหราหมาเห่ามากเลยว่ะ
ดีอ่ะ
เออเออ
เป็นไงครับท่านผู้ชม
โอ้ป้ายยาได้ดีมากเลยครับโอ
<laughs> น่ายาดีครั้บ ระบบไฟ
เอออยู่นั่งสบาย
ในราคานี้นะครับ ไฟหน้าเราอ่ะ เดี๋ยวพี่ดูที่ขากางเกงเขา
อ๋ออ๋อเห็นแล้ว โอ
มันจะปรับขึ้นปรับล้งได้ดูที่คนเสื้อดำ
อ๋อฮะ อ่าครับ
อ่า ถ้าไม่มีคนนั่ง
โอ้โอ้ปรับขึ้นแล้วปรับขึ้นแล้วเออ
ถ้ามีคนนั่งหลังเยอะๆเนี่ย แล้วหน้ามันจะเชิด
อ่าอ่าอ่า
ไฟมันจะไปแทงตา ผู้ร่วมทาง
อ๋อเราเราปรับได้
เราปรับแล้วให้มันกดต่ำเลย ปรับปึ๊บปั๊บสบายไม่มีปัญหา
อ๋อ เออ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 
ในราคารถเท่านี้นะครับ
น่าจะดีสุดแล้วมั้งนะหมายถึงว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วตอนเนี้ยผมว่านะ
ใช่ครับ
แหม เอาหัวโผล่ไปได้อยู่นะครับ ประดุจว่าบ้านเราเป็นเมืองเย็นไม่ใช่เมืองร้อน
<laughs> ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะต้องติดฟิล์มเพิ่มอยู่แล้ว
อ๋อ
พอติดฟิล์มเบอร์หนา
อ๋อ
แปดสิบสำหรับหลังคาปุ๊บ ถ้าเรามีม่านอีก
อ่า ก็โอ้เรียบร้อย
มันก็เหมือนก็เหมือนรถไม่มีหลังคาความเย็นก็ปกติใช่ครับ
ปกติปกติ อ๋อ
ถ้าเป็นตัวท็อปนี่คุณผู้คุณผู้หญิงเขาจะชอบครับ
อ๋อมี
กรณีจะอยากแต่งหน้า
แต่งหน้าอ๋อมีไฟให้เรียบร้อย
เราไปเปลี่ยนไฟนี้เป็นสีขาว ยี่สิบ กว่าบาท
อ๋อ
เราแงะออกได้เลยแล้วเปลี่ยนเป็นหลอดสีขาว
เออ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 
ได้เลยจะเป็นทั้งสองด้าน
เป็น option ที่ สาวๆ น่าจะชอบนะครับ
นะแล้วก็จะมีตรงขอบประตูอ่าขอบประตูเปิดปุ๊บไฟติด
แอร์ อ๋อ อ๋อ
จะไม่ไฟเป็นบนเพดานละ
อ่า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 
ใช่ครับผม
โห
ล้ำเหลือ
ล้ำล้ำล้ำป้ายยาได้ป้ายยาได้ป้ายยาได้
เหลือร้ายครับ เหลือร้าย
เออเหลือร้ายเหลือร้าย
ราคาเท่าไหร่นะ
หกแสน
ราคาหกแสนเก้าครับ
อ่า
หกเก้าเก้า
ตัวท็อป
ใช่ครับตัวท็อป
ถ้าเชียร์ก็เอาตัวท็อปไปเลยใช่ป่ะ
ถ้าผมเป็นผมผมเอา
ตัวท็อปไปเลย
ตัวท็อปดีกว่าครับอยู่ที่นี่ครับคุณค้า
เพราะว่ามัน
หกแสนหกหมื่นเก้าพันบาท ออกรถวันนี้ดาวน์ที่
อ๋อ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เราแถม
แต่มีของใช่ไหมอันนี้มีของนะ
มีของครับ
ไม่ได้รอนานเหมือน เอ็ม แซด เอส
มีของครับ เอ็ม จีห้า
อ๋อ
มีของครับ ตัว X มีของเลยมีพร้อม
อ๋อ อ๋อ
รับใช้
ไม่มีกี่สีครับ มีกี่สี
มีทั้งหมดดำ ถ้าเป็นท็อปนะครับดำ
อ่า
แดง สี silver สีขาว
silver
สีเหลือง ห้าสีครับ
ห้าสี
แต่ส่วนตัวตัวผมเองผมชอบสีแดง
ชอบสีแดงใช่ไหม
ถูกแพงแดงไว้ก่อน
<laughs> แต่มันเข้ากับนี่ไง เข้ากับหนังไงสีแดงแดง
ใช่ครับเข้ากับตัวภายใน
อ๋อ
สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay
อ่า เชื่อมต่อดี
ได้หมดเลยแต่ว่าต้องขอเป็นสายแท้ในการเสียบ
ของปลอมไม่รับของปลอมไม่รับ
ของปลอมไม่รับครับ
เอ อ
ทำหมอไหนมาไม่รับเลย
ไม่รับต้องของแท้
ต้องของแท้เท่านั้น
อ๋อ เออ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 อุ้ยแต่วัสดุ โอเค ไม่ดีเลยดีเลย
ถ้าเราติดกล้องเพิ่ม เราเสียบตรงนี้ได้เลย
อ๋อ มันมีรูให้แล้ว
ไม่ต้องเดินสายระโยงระยาง
อ่าทำรูให้แล้วทำสายไปแล้ว
เราใส่ปั๊บเสียบปุ๊บจบ ใช่ครับสวยแล้ว
อ๋อ ขอบคุณพี่ ขอบคุณพี่มาก ขอบคุณพี่มากขอบคุณครับขอบคุณครับพี่พี่เซลอะไรเนี่ย
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ชื่อนัทครับจากแสงแสงอารี
คุณนัท
Auto ครับผม
โอเค ขอบคุณมากวันนี้ให้ข้อมูลแบบป้ายยาสุดๆนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับไว้เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่
ครับ ได้ครับขอบคุณครับ ได้ครับพี่
ครับ ขอบคุณครับ